แม่มาหาอาจารย์อาจารย์มาปุ๊บเนี่ยรับอาจารย์เลยนะฮะ เราเห็นดัชนีต่ำสุดแล้วนะครับ
ครับ ต่ำสุดแล้ว
ตอนนี้ 1,364 จุดอาจารย์เอ้ย
โอ
ยังไงดี้สำหรับตลาดหุ้นวันนี้
ย
มันก็ ทำยิ่งเฉพาะเดี๋ยวต้องดูวันเนี้ยว่าถ้าอย่างน้อยๆเนี่ยถ้ามันตอนเนี้ยผมก็เชื่อว่าส่วนใหญ่ feeling ของคนคิดว่ามันคงยืนไม่อยู่หรอก1366ที่มันทำ low ไว้นะมันก็ทำจุด new low ในรอบ ปีนี้ลงมาละนะครับซึ่ง ก็เป็นโมเมนตัมที่ไม่ค่อยจะดีนักนะครับโดยเดี๋ยวช่วงค่ำวันเนี้ยผมว่ามันก็ยังมีปัจจัยนะครับยกเว้นบ้านเราที่หุ้นมันอ่อนกว่า ตลาดภูมิภาคไม่ว่าจะเป็นข้อปัจจัยในเรื่องของประเมินว่า ในส่วนของเวลาสภาพคล่องมันหายแล้วนักลงทุนก็จะเริ่มมามองว่าบ้านเรามันเทรด PE มันยังถือว่าแพงไปก็อาจจะเป็นข้ออ้างที่เอามาใช้ในการลดพอร์ตได้นะครับซึ่งมันก็เป็นไปตามนั้นแหละนะครับแต่ว่าปัจจัยในส่วนของช่วงค่ำวันนี้เดี๋ยวต้องตามกันเนี่ยมันก็จะเป็นในเรื่องของการประชุมเฟด นะครับแล้วก็รวมถึงตัวเลขที่ทุกคนรอกันก็จะเป็นตัวเลขประมาณการเศรษฐกิจสหรัฐปีหน้า
อ่าฮะ
ทิศทางดอกเบี้ยนะครับอัตราการว่างงานเนี่ยซึ่งมันก็จะมีผลต่อการตัดสินใจในการลงทุนนะครับใน ปีหน้าแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมลองขึ้นภาพในส่วนของตัว Fed dot plot ล่าสุดนะครับเป็นตัวเลขประมาณการเมื่อช่วง
ดีฮะ
กันยายนที่ผ่านมาก่อนแล้วกันนะครับเพราะเดี๋ยวคืนนี้ตัวเลขตรงนี้มันก็จะมีน่าจะต้องมีการเปลี่ยนหน้าตาไปแน่ๆนะครับอันนี้ที่ผมแชร์ให้คุณ แต่คุณแนนดูก็จะเป็นตัว Fed dot plot นะครับอันนี้เป็นประมาณการของเขาเมื่อช่วง
ค่ะ
กันยายนที่ผ่านมานะครับเราก็จะเห็น ข้อแตกต่างพอสมควรนะครับอันนี้เป็นตัวประมาณการเนี่ย2023 เดี๋ยว ค่ำวันนี้เขาจะเห็นดูว่า 2024 มันจะเป็นไงของเดิมเนี่ยนะครับถ้าเป็น Fed dot plot เดิมเนี่ยดูที่เส้นสีเขียว เขาอันนี้เป็นประมาณการ Fed เดิมเนี่ยเขาคาดว่าดอกเบี้ยปีนี้มันจะอยู่ที่ 5.625 นะครับแต่ว่าทิศทางปีนี้ณปัจจุบันเราถือว่าตลาดเนี่ยมันผ่อนคลายกว่าที่เฟดคาดนะถ้าเป็นไปตามเฟดคาดเนี่ยการประชุมค่ำวันนี้ดอกเบี้ยต้องขึ้นอีกหนึ่งครั้งนะครับแต่ว่าตอนนี้เราเชื่อแหละจากตัวเลขเงินเฟ้อที่มันออกมาแล้วก็ตลาดแรงงานบางส่วนที่มันแผ่วตัวลงก็คาดว่าดอกเบี้ยคงจะไม่ขึ้นหรอกเพราะฉะนั้นแนวโน้มปีนี้ดอกเบี้ยในมุมมองของเฟดกับตลาดเนี่ย เฟดเนี่ยตึงกว่าตลาดนะครับตลาดตอนนี้ปัจจุบันเราก็อยู่ประมาณ 5.25 ถึง 5.5 ส่วนปีหน้าเนี่ยถ้าเป็นประมาณการเดิมเนี่ยเฟดเขาคาดว่าดอกเบี้ยมันจะลงจาก 5.625 ลงมาประมาณ 2 ครั้ง นะครับแล้วก็ตลาดเนี่ยเขาประเมินว่าปีหน้าเนี่ยณปัจจุบันที่ตลาดเขาประเมินว่าดอกเบี้ยมันจะลงประมาณ 1% เลยนะครับซึ่งตรงเนี้ยส่วนต่างระหว่างที่เฟดมองระดับ 5% ต้นๆกับที่ตลาดมอง 4.2% เนี่ยมันต่างกันค่อนข้างเยอะงั้นตลาดจะจับตาดูว่ามุมมองของเฟดเนี่ยจะขยับดอกเบี้ยลงมา มากน้อยแค่ไหน
อืม
นะครับซึ่งตรงนี้มันมีผลต่อในเรื่องของการแกว่งตัวของตัว bond yield สหรัฐแน่นอนนะครับเพราะถ้าเฟดยังส่งสัญญาณที่ลักษณะยัง play safe ก็คือว่ายังไม่ได้มอง bullish เหมือนตลาดอาจจะขยับลงมาประมาณสัก 4.8% กว่าๆนะครับตรงนี้ก็อาจจะทำให้ ตัว bond yield เนี่ยมันผันผวนแล้วก็ตลาดหุ้นก็มีโอกาสที่จะเกิดความผันผวนได้ก็คงต้องดูมุมมองในเรื่องของ Fed dot plot แล้วก็ ถ้อยแถลงของโจมพาเวลต่อทิศทางเศรษฐกิจแล้วก็แนวโน้มดอกเบี้ยของสหรัฐในปีหน้าเพราะฉะนั้นคืนนี้ตัว Fed dot plot ที่ค่อนข้างสำคัญว่าตัวเลขที่เฟดจะให้ปีหน้าเนี่ยมันจะลงมาใกล้ที่ตลาดมองประมาณสัก 4.22% เนี่ยมากน้อยขนาดไหน นะครับแต่ว่าผมให้มุมมองเพิ่มเติมแล้วกันในส่วนของมุมมองอย่าง
อืม
Goldman Sachs เนี่ยนะครับที่ล่าสุดเขาออกให้ความเห็นเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเขาก็ไม่ได้มอง bullish มากเขาก็ยังมองว่าดอกเบี้ยปีหน้าของสหรัฐเนี่ยจะลงมาประมาณสัก 4.8% กว่าๆอันนี้ก็เป็นปัจจัยที่
อืม
จะต้องจับตานะครับเพราะว่ามันก็อาจจะส่งผลให้ตลาดเนี่ยผันผวนได้ครับ
อืมคือดู dot plot นะครับ
ครับ
อ่าฮะครับผมทีนี้เนี่ยผมก็ถามอาจารย์อย่างนี้คือผมไม่แน่ใจคือในฝั่งของอเมริกาเนี่ยเขาก็ยังก็ที่ผ่านมาก็ยังดีอยู่ถูกไหมอาจารย์นะฮะเมื่อค่ำคืนก็ยังบวกต่อได้นะครับทีนี้เนี่ย
ครับ ครับ ครับครับ
พอมีการ คุยกันแล้วนะครับหรือว่ามีการประชุมกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยอาจารย์ประเมินภาพมันจะเป็นยังไงอ่ะมันจะ
ครับ
ดาวโจนส์จะ ตอบรับเชิงบวกหรือว่า sell on fact แล้วหรือยังไง
ทิศทางเนี่ยมันเป็นไปได้ว่าตลาดน่าจะ price in ไปในเรื่องของ
อืม
ดอกเบี้ยเนี่ยที่มันสุดทางไปละหนึ่งก็คือสูงสุดไปละนะครับแต่ว่า ทิศทางในภาพระยะสั้นเนี่ยถ้าเฟดไม่ได้ส่งสัญญาณแบบลดลงแรงเหมือนที่ตลาดคาดเป็นไปได้ว่าตลาดอาจจะทางฝั่งนู้นอาจจะมีการ ปรับฐานได้เหมือนกันเพราะโมเมนตัมของเขาเนี่ยค่อนข้างจะดีกว่าตลาดอื่นนะครับซึ่งตรงนี้ตัวตลาดหุ้นสหรัฐก็ในช่วงสั้นอาจจะมีความผันผวนได้นะครับถ้าส่งสัญญาณมาในทิศทางที่มันตึงตัวกว่าที่ตลาดคาดนะครับส่วนผลกระทบกับบ้านเราเนี่ยมันก็คงต้องมองว่าถ้าทางนู้นเขายัง
อืม
delay ในเรื่องของการ ชะลอไปในเรื่องของการเริ่มลดอัตราดอกเบี้ยลงเนี่ยตรงนี้มันก็อาจจะส่งผลในมุมมองของเม็ดเงินหลักเนี่ยมันอาจจะยังไม่รีบกลับมาในตลาดในภูมิภาคแถบอาเซียนได้นะครับซึ่งตรงนี้มันก็ประเมินว่าก็อาจจะเป็นปัจจัยที่กดดันในเรื่องของ
อืม
flow เนี่ยที่มันยังไม่เข้ามาแล้วก็ภาวะตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ยถ้าในมุมมองของทางฝั่ง fund manager เขามองว่าลงมา 20% แล้วมันเข้าสู่ bear market เนี่ยตรงนี้แรงจูงใจในการซื้อของเม็ดเงินของต่างชาติก็ยังน่าจะผมว่ามันยังน่าจะจำกัดอยู่มันก็จะเป็นในมุมมองลักษณะของการ price in ไปแล้วว่าดอกเบี้ยสุดทางนะครับแต่ว่าถ้าแนวโน้มออกมาเนี่ยมันมีแนวโน้มที่มันอาจจะไม่ได้ผ่อนคลายมากนะตรงนี้มันอาจจะส่งผลในเรื่องของความผันผวนในทิศทางด้านลบได้ครับ
อืมนะดูเหมือนอาจารย์จะเทน้ำหนักบอกว่าให้ระมัดระวังหน่อยนะครับอ่ะฮะแล้วในเชิงตลาดหุ้นไทยล่ะตอนนี้มันหลุดไปแล้วอ่ะนะฮะ
ครับครับ
อืม
1,366 ที่เคยโลก่อนหน้านั้นนะครับระหว่างวันตอนนี้ก็โลสุดน่าจะอยู่ที่
ครับ
1,361 ครับเราต้องวางกลยุทธ์ยังไงดีฮะอาจารย์ฮะ
ค่ะ
ครับผมแชร์ชาร์ตตัว index ขึ้นไปเลยนะครับคุณแชร์
อ่านี่
ช่วยกันนะครับก็จุดฟิลเตอร์ที่เราดูกันในช่วงเดือนกว่าๆที่ผ่านมาก็คือเราก็ดูว่าถ้ามันไม่ทำ low ขึ้นมาก็ยังรู้ว่ามันเป็นลักษณะของการ ซิกแซกของราคานะครับแต่ระหว่างเทรดช่วงเช้าเนี่ยมันปรับตัวลดลงมาคงต้องดูระหว่างปิดในช่วงวันนี้หรือว่าทั้งสัปดาห์นี้ว่าตัว index เนี่ยมันจะสามารถกลับไปยืนแถวๆ1366ได้หรือเปล่านะครับแต่โมเมนตัมโดยรวมๆเนี่ยต้องประเมินว่าตัวดัชนีเนี่ยมันโมเมนตัมมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนื่องจากว่าภาพระยะสั้นเนี่ยมันเป็นลักษณะของการ
ค่ะ
จุดสูงสุดเนี่ยมันขยับมันลงมาปุ๊บเนี่ยมันดัชนีมันไม่ทำจุดสูงสุดขึ้นไปอีกแล้ว
อืม
ก็แสดงว่าแรงขายเนี่ยมัน
อ่า
ค่อนข้างบนข้างบนเนี่ยมันค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องประเมินว่าบวกลบเนี่ยบวกลบกันแล้วเนี่ยแนวโน้มในทิศทางของการจะลงต่อเนี่ยมันก็มีอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็ในส่วนของ
ไฮยกลง ครับ
TESG นะครับก็น่าจะเข้ามาประคองได้ระดับหนึ่งแหละนะครับถ้าอย่างดีสุดก็คืออาจจะลงไม่เยอะนะครับแล้วก็ไปดูทิศทางในช่วงต้นปีหน้าซึ่งแรงกดดันในด้านลบเนี่ยยังต้องมีอยู่นะครับโดยจุดสังเกตก็คือถ้ายืน1366ไม่ได้เนี่ยต้องระวังลงต่อนะครับแล้วลงไประดับไหนเนี่ยอันนี้ต้องใช้นะครับในเรื่องของ
อืม
แนวรับนะครับทางเทคนิคมาช่วยนิดนึงผมก็ตีลงไปเส้นที่ชาร์ตล่างนะครับ คุณแสบสังเกตตรงเนี้ยดัชนีมันเคยเปิด gap ไว้นะครับใน
อ่าที่เปิดแก็บไว้ครับ
ช่วง ที่บริเวณ 1,313 จุดเนี่ยเวลาดัชนีเป็นลักษณะของการขาลงหรือขาขึ้นเนี่ยเขาก็จะวิ่งไปหา gap ที่มันเปิดเอาไว้เพราะฉะนั้นบริเวณ 1313 เนี่ยตรงนี้จะเป็นแนวรับในส่วนของทางเทคนิคทางด้านราคาในกรณีที่ บริเวณ 1366 เนี่ยมันกลับไปยืนไม่ได้ในสมัยนี้ ก็คือ downside ยังเปิดอยู่อีกประมาณ
อืม
4-50 จุดงั้นในส่วนของนักลงทุนที่เก็งกำไรระยะสั้นผมว่าถ้ายังยืนไม่ได้ก็ยังไม่ต้องรีบ นะครับในการเข้าไปเก็งกำไรในช่วงสั้นครับ
อืมคือตอนนี้ปล่อยจอยก่อนถูกไหมอาจารย์
ก็คงจะต้องอย่างนั้นครับแล้วมันมีปัจจัยในเรื่องของเฟดมันมากดดันคืนนี้ด้วยว่าเราก็ยังประเมินภาพที่
อืม
ทางโจมพาเวลนะครับเฟดก็จะส่งสัญญาณออกมาเป็นยังไงยังค่อนข้างยาก
อ่ะ อืม
แล้วที่น่าสนใจประเด็นก็คือว่าถ้าเราไปย้อนดูเวลาดอกเบี้ยสหรัฐเวลาตึงตัวนานๆเนี่ย7 เดือน 8 เดือนเนี่ยทุกครั้งในอดีตเนี่ยเวลามันตึงไประดับหนึ่งเนี่ยมันมักจะมีสถานการณ์ที่ไม่ค่อยดีเรื่องเศรษฐกิจตามมาทำให้ หุ้นมันลงแล้วดอกเบี้ยมันจะต้องลง อันเนี้ย
อืม
ผมว่ามันเป็นปัจจัยหนึ่งที่นักลงทุนบีบให้เฟด ผ่อนดอกเบี้ยลงมาก่อนนะก่อนที่มันจะมีอะไรเศรษฐกิจมันเกิดรอยปริหรือว่ามันมีปัญหาขึ้นมาตรงนั้นเดี๋ยวมันจะลงแรง
ครับ
แต่มุมมองเฟดเขาไม่ได้กังวลเรื่องภาวะเศรษฐกิจเท่าไหร่เพราะเป้าหมายของการขึ้นดอกเบี้ยเขาคือต้องการให้เศรษฐกิจมันแผ่วอยู่แล้วต้องการให้เงินเฟ้อมันลงอยู่แล้วงั้นมุมมองกับเฟดกับคนเล่นหุ้นเนี่ยมันคนละเรื่องกันนะครับ
ครับผม
อืม
เอานะฮะฟังอาจารย์หดหู่ต่อนะฮะคือของคนอื่นเนี่ยเขายังได้รอบขึ้นหน่อยนะฮะของเรานี่
ใช่ค่ะ
ครับ
หารอบขึ้นไม่ได้เลยทีนี้อาจารย์ช่วยหาหุ้นหน่อยอาจารย์นะ
ครับ
เป็นยังไงหุ้นไหนน่าสนใจ
จะยากนิดนึงเนี่ย <laughs> ช่วงวันนี้นะครับแต่ก็ยังพอมีอยู่นะครับก็
ครับผม
ดูไปที่แบบ เอาแนวปลอดภัยนิดนึงกันนะครับก็เราก็ลดความผันผวนตลาดไปนิดนึงนะครับ
อ่า
ค่ะ
ก็วันนี้ตัวแรกเนี่ยดูไปในส่วนของหุ้นที่อิงเป็นในเชิง ปัจจัยในเรื่องของปัจจัยพื้นฐานด้วยนะครับก็ดูไปในส่วนของ BEM นะครับแบบนะครับก็
ครับผม
ตัว BEM เนี่ยนะครับหนึ่งก็คือว่าราคาหุ้นเนี่ยถ้าดูจากชาร์ตก็อยู่ในโซนต่ำก็ทำลักษณะของเป็น bottom double bottom ลงมารอบหนึ่งครับที่ 7.5 นะครับแล้วก็ยืนทรงๆ ผลประกอบการถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีเลยนะครับในส่วนของปริมาณรถยนต์นะครับที่ผ่านทางด่วน นะครับปีนี้ก็ขึ้นมาระดับประมาณสัก 90% ต้นๆเทียบกับ ก่อนโควิดแล้วแล้วก็รถไฟปริมาณการใช้ของผู้โดยสารรถไฟใต้ดินเนี่ยตอนนั้นดีกว่าช่วงโควิดละดังนั้นผลประกอบการในช่วงไตรมาส 4เราก็คาดว่ามันยังได้แรงบวกจาก traffic การใช้ทั้งทางด่วนแล้วก็รถไฟใต้ดินอยู่นะครับก็กำไรนะครับในส่วนของกำไรตัว BEM เนี่ยนะครับปีนี้นะครับเราก็คาดว่าในส่วนของ BEM กำไรน่าจะ เติบโต 40% นะครับส่วนปีหน้าเนี่ยก็ยังคาดฟื้นตัวต่ออีก
อืม
20% นะครับก็แนะนำนะครับในเรื่องของการซื้อสะสมนะครับในส่วนของ BEM ราคาเป้าหมายนะครับก็อิง consensus ก็อยู่ที่ 10.7 แล้วก็ BEM ก็เป็นหุ้นที่มีเรตติ้งนะครับ TESG ที่ระดับ A 2 ตัวด้วยนะครับก็น่าจะเป็นตัวหนึ่งที่ยังอยู่ในข่ายที่ถ้าเม็ดเงินตรงนี้เข้ามาก็เป็นเป้าหมายของการเข้าไปซื้อสะสมของกองทุนนะครับ
ค่ะ
TESG ด้วยครับ
ค่ะ
โดยในส่วนของ การเก็งกำไรระยะสั้นนะครับก็ดูแนวรับ 7.8 ส่วนแนวต้านดูช่วงสั้นๆบริเวณ 8.3 ก่อนนะครับว่าผ่านได้หรือเปล่าถ้าผ่าน 8.3 ได้เนี่ยทิศทางจะ ระยะต่อไปมันจะเป็นบวกมากขึ้นครับ
อื
อืม
มค่ะ
ครับผมอ่ะตัวแรก BM ครับขออีกตัวฮะอาจารย์ฮะ
อีกตัวหนึ่งค่ะ
ครับอีกตัวหนึ่งนะครับก็ดูไปในส่วนของตัว หุ้นกลุ่มอาหารแล้วกันนะครับในส่วนของตัว ไทยยูเนียนโฟรเซ่นนะครับก็เป็นตัวหนึ่งที่ถือว่ามี
อืม
sentiment ตลาดลงนะครับแต่ TU เนี่ยยังปรับตัวขึ้นได้นะครับช่วงสั้นก็ได้แรงบวกนะครับที่ดีขึ้นนะครับในเรื่องของการ
อืม
restock order ของ ลูกค้านะครับโดยเฉพาะในกลุ่มอาหารสัตว์เลี้ยงเนี่ยกลับมา
LGC
มีคำสั่งซื้อที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็ทาง TU เขาก็มีการขยายรายไปในเรื่องของ อาหารสัตว์เลี้ยงที่เป็น value added ด้วยก็คือมีผู้ว่า มีคุณค่าในเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่ดีขึ้นก็จับตลาดพรีเมียมเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็ต้นทุนในส่วนของ ต้นทุนทูน่าเนี่ยช่วงนี้ดีขึ้นนิดหนึ่งคือราคาทูน่าเนี่ยมันปรับตัวลดลงนะครับจากเดิมเนี่ยมันอยู่ประมาณสัก2,000 เหรียญต่อตันตอนนี้ก็ลงมาอยู่ประมาณสัก 1,600 เหรียญนะครับตรงนี้ก็ช่วยลดต้นทุนทางฝั่งการผลิตได้ด้วยนะครับก็ในส่วนของ TU นะครับเราก็มองแนะนำนะครับเป็นการซื้อเก็งกำไรนะครับ ในส่วนของกำไรปีหน้านะครับที่คาดว่าจะกลับมาฟื้นตัวประมาณ 30% ครับราคา
อืม
ในส่วนของปัจจัยพื้นฐานนะครับเราทำไว้ที่ 17.80 บาทนะครับก็แนะนำซื้อนะครับในส่วนของตัว
ค่ะ
TU นะครับโดยในส่วนของ ภาพในส่วนของภาพการทางเทคนิคของ TU ก็ถือว่ามีสัญญาณบวกเพิ่มมากขึ้นนะครับก็ตัวราคา TU เนี่ยเขาพยายามจะผ่านตัว แนวกด downtrend นี้ด้านบนตอนนี้ก็ขึ้นมาทดสอบอยู่ต้องดูอยู่ว่าบริเวณแนวรับตรงนี้
อืม
14.80 บาทเนี่ยถ้ายืนได้หรือเปล่าถ้ายืนได้เนี่ยทิศทางจะกลับมีโอกาสจะปรับเทรนจากขาลงเนี่ยเป็นขาขึ้นได้นะครับโดยแนวรับเนี่ยก็วางไว้บริเวณนี้เลย 14.8 นะครับก็ส่วนแนวต้านช่วงสั้นดูประมาณ 16 บาทก่อนครับ
ค่ะ
อ่ะ
จากทางบ้านบ้างนะคะตัว
ครับ
ครับ
EGCO ค่ะผลิตไฟฟ้าค่ะ
EGCO นะครับ
ค่ะ
EGCO นะครับก็ช่วงสั้นราคาปรับตัวลงมาอีกทีหนึ่งก็คงจะเป็นปัจจัยเรื่องของทิศทางในเรื่องของ ราคาค่าไฟที่มันยังไม่เห็นภาพชัดนะครับก็กรอบโดยรวมของ EGCO นะครับก็ยังถือว่าเป็นลักษณะของการ แกว่งตัวนะครับหาจุดต่ำ confirm จุดต่ำอยู่นะครับตอนนี้ก็ลงมาประมาณ 121 ก็อาจจะดูแนวรับนะครับบริเวณ 115 ก่อนนะครับถ้า EGCO คงอาจจะต้องใช้ระยะเวลาดูอีกหลายสัปดาห์นะครับถ้าไม่ทำจุดต่ำสุดนะครับต่ำกว่า 115 บาทขึ้นมา ลงมาเนี่ยแนวโน้มระยะต่อไปก็มีโอกาสลุ้นฟื้นตัวแต่คงน่าจะเป็นลักษณะการทยอยฟื้นตัวมากกว่าตอนนี้รอ confirm ว่า low บริเวณ 115 บาทบวกลบเนี่ยมันใช่ low จริงหรือเปล่านะครับ
ค่ะ WHA ค่ะอาจารย์
A นะครับ ก็โมเมนตัมของราคาเป็น uptrend นะครับแต่ว่ามันมีช่วงที่หลุด uptrend ลงมาเหมือนกันแล้วก็พยายามจะกลับ ไปนะครับอันนี้ก็พยายามจะกลับไปยืนนะครับเพราะโมเมนตัมของราคาอย่างเงี้ยแล้วอยู่โซนสูงเนี่ยก็ต้องประเมินว่า ต้องระวังความผันผวนในเรื่องของราคานิดนึงเพราะมันอยู่ระหว่างการเลือกทิศทางว่า จะเป็นลักษณะของการ ปรับตัวนะครับบริเวณ5บาทบวกลบแล้วไปต่อหรือว่าจะลงนะครับเพราะฉะนั้นการ เข้าไปเก็งกำไรระยะสั้นผมว่ารอซื้อในช่วงที่ราคาอ่อนตัวต่ำกว่า5บาท น่าจะปลอดภัยกว่านะครับเพราะทิศทางเนี่ยยังประเมินยากว่าการหลุดตรงนี้จะเป็นการหลุดเพื่อสะสมแล้วไปต่อหรือว่าหลุดแล้วลงนะครับเพราะจะมีบางช่วงที่เขามีการปรับตัวลงมาหลุดแล้วก็แกว่งตัวแล้วก็ไปต่องั้นช่วงนี้ยังดีสุดน่าจะเป็นภาพไซด์เวย์นะครับ
อือฮึ
4.8 ถึง 5 บาทต้นๆนะครับถ้าจะเข้าซื้อก็ดูประมาณสัก4.80
อือฮึ
บาทนะครับ
ค่ะซัสโก้ค่ะอาจารย์
อันนี้แข็งกว่าตลาดนะครับหนึ่งหุ้นซัสโก้ นะครับ ก็ ช่วงสั้นก็จะเป็นยังเป็น uptrend แข็งกว่าตลาดพวกนี้ซัสโก้
อือฮึ
WHA พวกนี้แข็งกว่าตลาดหมดนะครับก็เป็นเป้าหมายที่ดีในการเก็งกำไรนะครับในช่วงขาลงก็ดูแนวรับนะครับของซัสโก้เนี่ยช่วงสั้นดูที่ 4.4 ก่อนนะครับส่วนกรอบแนวต้านด้านบนเนี่ยอาจจะดูบริเวณ high เดิมที่เขาทำไว้บริเวณ 4.9 ก่อนก็ได้ครับ
อือฮึค่ะมีแนวรับแนวต้านไหมคะอาจารย์
4.40 บาทครับแนวต้านดูที่ 4.9
โอเคค่ะเซเป้ค่ะ
เซเป้
เซเป้เนี่ยยังอยู่ในกลุ่มที่ต้องระวังนะครับเพราะถึงแม้ว่าตัวผลประกอบการปีนี้มันจะดีเนี่ยแต่ว่าชาร์ตก็เป็นไปได้ว่าราคาหุ้นมันก็อาจจะสะท้อนปัจจัยจากปัจจัยบวกไปเยอะนะครับก็เป็นภาพของการหลุด
อือฮึ
uptrend แล้วมันเป็น หลุดจากบริเวณสูงด้วยว่าต้องระวังนะครับก็ช่วงสั้นเนี่ยนะครับ
อืม
ถ้าจะซื้อเก็งกำไรดูแถวๆประมาณสัก70ต้นๆนะครับแล้วก็ถ้ามี
ค่ะ
gap ประมาณสัก5บาท6บาทนี่ก็ขายไปก่อนนะครับเพราะช่วงทิศทางราคามันเป็นขาลงนะครับ
อือฮึค่ะอาจารย์ไปกลุ่มสื่อสารนิดนึงค่ะเป็นตัว Advance ค่ะ
ยังราคา Advance ยังไม่ไปไหนนะครับยังเป็นลักษณะการ sideway ในกรอบสั้นๆอยู่ 4-5 บาทนะครับคุณแนน ก็แนวรับเนี่ยก็ดูนะครับจะราคาของ Advance ตอนนี้จะเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบ Channel ตรงนี้เลย นะครับโดยแนวรับเนี่ยนะครับดู low บริเวณ 214 บาทนะครับส่วนกรอบแนวต้านเนี่ยนะครับก็ดูช่วงสั้นดูที่
ค่ะ
227 บาทก็จะเป็นลักษณะการ sideway trade ในกรอบนะครับมัน
อือฮึ
ราคาเนี่ยมันยังไม่มีการ breakout ในทิศทาง up หรือ down นะครับถ้าจะเข้าซื้อก็ดูก่อนแถวกรอบแนวรับแถว214
ค่ะ
บาทลงมาตรงนี้น่าจะปลอดภัยกว่าครับ
ค่ะอีกตัวหนึ่งที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันเลยค่ะอาจารย์ตัว True ค่ะ
ทูนี่ก็จะทิศทางจะอ่อนกว่าแอดวานซ์ชัดเจนนะครับก็จะเข้าใจว่าผลประกอบการปีนี้ยังเป็นตัวเลขที่ไม่ใช่ดีอยู่นะครับราคาหุ้นก็ลงมานะครับก็ถ้าจะดูทูนะครับ ดูแนวรับด้านล่างนี่เลยซึ่งเป็นจุด โลเดิมของเขานะครับ
ค่ะ
จุดแนวรับแรกนะครับทูเนี่ย ที่4บาท60สตางค์4บาท4บาท8 84.86นะครับเป็นแนวรับแรกนะครับ
อือหือ ค่ะ
แล้วอีกแนวรับหนึ่งที่เผื่อไว้ก็ประมาณสัก 4.6 ตรงนี้น่าจะเป็นโซนที่ถ้าทูลงมาเนี่ยลงระดับ 4.8 ถึง 4.6 ตรงนี้น่าจะน่าสนใจในการเข้าไปซื้อเก็งกำไร ดีดกลับช่วงสั้นได้
ค่ะอาจารย์ CRC ค่ะ
อืม
CRC นะครับ
อืม
ก็ ในส่วนของ CRC
ครับ
จะเป็นลักษณะของ pattern ของการแกว่งตัวอยู่ในกรอบ สั้นๆนะครับยังราคาหุ้นเนี่ยยังค่อนข้างจะขยับไปไหน ได้ค่อนข้างน้อยนะครับก็ดูแนวรับประมาณ36นะครับส่วนแนวต้านก็ดูที่39บาทครับ
ค่ะอาจารย์ขอกลุ่มแบงค์นิดนึงนะคะตัว BBL ค่ะ
BBL นะครับ
อืม
BBL ก็ทิศทางนะครับ ของราคาเนี่ยต้องระวังเหมือนกันนะครับ นี่จะเห็นได้ว่ากลุ่มแบงก์หลายๆตัวตอนนี้ก็คือ ขึ้นไปสูงสุดแล้วก็เริ่มลงมาอันนี้คือหลุดเทรนขาขึ้นละ
ค่ะ
ครับ
ไม่ค่อยไม่ทิศทางหลังจากนี้ในเรื่องของปีนี้ที่ได้ผลประโยชน์ในเรื่องของ ดอกเบี้ย spread ดอกเบี้ยสูงเนี่ยผมว่าตลาดรับไปส่วนหนึ่งแล้วแต่ว่าอาจจะมีโอกาสกลับได้
อือหือ
รับกำไรไตรมาส 4หรือว่าตัว dividend ที่รออยู่ปีหน้านะครับก็แนะนำเป็นลักษณะการซื้อเก็งกำไรระยะสั้นแล้วกันสำหรับ BBL นะครับก็แนวรับดูแนวรับบริเวณ147 บาทนะครับแล้วถ้ากลับไปแถว160 บาทได้นะครับก็แนะนำขึ้นไปข้างบนเนี่ยแนะนำถ้ามีจังหวะดีดกลับขึ้นไปข้างบนเนี่ยแนะนำขาย
ค่ะ KBank ล่ะคะอาจารย์ในกลุ่มนี้
มีแบงค์เนี่ยนะครับปรับตัวลดลงมาก่อน BBL นะครับทิศทาง KBank ช่วงสั้นมันจะเป็นลักษณะของการ แกว่งตัวอยู่ในกรอบเป็น sideway pattern เหมือนกันนะครับมันกรอบแนวรับเนี่ยช่วงนี้ก็ดูแนวรับแรกนะครับดูที่125 บาท นะครับส่วนกรอบแนวต้านด้านบนเนี่ยถ้ายังไม่ผ่าน134 135เนี่ย ทิศทางราคาหุ้นเนี่ยยัง ไม่มีแนวโน้มที่ชัดเจนก็แนะนำเก็งกำไรในกรอบนี้ไปก่อน124นะครับ125ถึง 135 บาทนะครับกรอบประมาณ10
ค่ะ
บาทนะครับ
ค่ะมีเพิ่มเติมมาตัวนี้น่าสนใจค่ะตัว AOT ค่ะ เป็นยังไงคะอาจารย์ตัวนี้
ก็ฟื้นตัวมันเขาฟื้นตัวจากภาวะที่ถูกแรงขายลงมาค่อนข้างเยอะนะครับแต่ช่วงสั้นก็เป็นไปได้ว่าอาจจะยังอยู่ระหว่างการ รอนะครับยืนยันในเรื่องของ จุดโลก็คือว่าลักษณะว่าถ้าไม่มีปัจจัยบวกเข้ามาอย่างโดดเด่นเนี่ยโอกาสที่มันจะเด้ง V shape กลับไปแรงๆเนี่ยค่อนก็ยังน่าจะยังยากอยู่ถ้าจะเข้าซื้อก็ดูผมว่ารอดูแถวๆแนวรับแถว58
อืม
บาทน่าจะปลอดภัยครับ
ค่ะขออีกสักตัวหนึ่งในส่วนของการท่องเที่ยวนะคะตัวบางกอกแอร์เวย์ค่ะอาจารย์
ได้ครับ BA นะครับ
ค่ะ
BA เนี่ยนะครับ โมเมนตัมของราคายังดูดีนะครับมันยังเป็น uptrend อยู่นะครับแต่ว่าก็ ต้องระวังนะครับแนวรับบริเวณเนี้ยจุดก็คือตัว BA นะถ้าไม่ทำ low นะครับต่ำกว่า13บาท50 สตางค์บริเวณแนวรับทาง uptrend เนี้ยทิศทางยังเป็นลักษณะของการ sideway up อยู่นะครับก็ถ้าจะเข้าเก็งกำไรก็ดูแนวรับบริเวณ 14 ถึง 13.5 นะครับโดยฟิลเตอร์สำคัญคือแถวๆ13บาท50เนี่ยห้ามต่ำนะครับถ้าต่ำเนี่ย ตัวราคาหุ้นมันอาจจะมีโอกาสที่เป็น downtrend ได้
ค่ะเอาละค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะอาจารย์ที่ให้เกียรติทางรายการค่ะขอบพระคุณ
ได้ครับแนนครับ
กราบขอบพระคุณ
ค่ะ
สวัสดีครับ
มากๆเลย
ค่ะ
แนน
ครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดี
ค่ะ
คุณแจครับ
ครับ